สวัสดีค่ะ วันนี้ myhappyphone จะมารีวิวเจลหอมดับกลิ่นชักโครกนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของสินค้าที่จะรีวิวในวันนี้นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการความหอมให้กับห้องน้ำอยู่เสมอนะคะ จะมาลองแกะดูกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็จะมาในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ข้างในนี้นะคะก็จะเป็นเจลหอมที่ช่วยดับกลิ่นนะคะ จะมาลักษณะแบบเข็มฉีดยาเลยนะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ เราก็ประกอบตรงนี้เข้าด้วยกันค่ะ วิธีใส่ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ให้ตรงล็อกของเขาเลยนะคะ เขาจะมีล็อกมาให้นะคะ แต่ละร่องนะคะ เราก็แค่เอาตรงนี้ค่ะ ใส่ตามล็อกนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีฝาปิดอยู่นะคะ ถ้าเราใช้งานนะคะ เราก็สามารถดึงฝาตรงนี้ออกมาได้เลยค่ะ คุณสมบัติของเจลหอมตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถช่วยลดกลิ่นนะคะ ภายในห้องน้ำ แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคนะคะ ที่อยู่ตามชักโครกออกได้ด้วยนะคะ ช่วยป้องกันการสะสมของสิ่งสกปรกได้ด้วยค่ะ ซึ่งเวลาเราปั๊มครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเจลเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ หรือว่าจะช้าหรือจะเร็วกว่านั้นนะคะ แล้วแต่ตามที่เรากดชักโครกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำของชักโครกนะคะ ก็จะค่อยๆชะล้างตัวเจลออกไปค่ะ แต่ว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ อันนี้นะคะก็คือลักษณะของตัวเจลหอมที่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่เมื่อเราใช้งานไปนะคะ เจลก็จะลดประมาณนี้นะคะ และเวลาเราเก็บรักษานะคะ เราก็ปิดฝาตรงนี้นะคะ ให้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อรักษาตัวเจลไว้แล้วก็กลิ่นของเขานะคะ ให้ยังคงอยู่ค่ะ และเวลาเก็บตัวเจลนี้นะคะ ให้เราตั้งด้านนี้นะคะ นำตัวเจลคว่ำลงแบบนี้นะคะ และครั้งต่อไปเราก็หยิบมาใช้ได้เลยค่ะ หลอดหนึ่งนะคะ ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ เราก็นำผลิตภัณฑ์นะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็ เล็งจุดที่เราต้องการจะกดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆปั๊มนะคะ ถ้าเราไม่นำตัวหลอดกดนะคะ กดลงไปที่ชักโครกนะคะ ให้แนบติดนะคะ ตัวเจลนะคะจะออกมาเยอะเกินไปแบบในคลิปเลยค่ะ วิธีการใช้งานโดยไม่ให้เจลออกมาเยอะเกินไปนะคะ ก็คือเรานำตัวหลอดกดนะคะ กดลงไปที่ชักโครกให้แนบติดเลยนะคะ อย่าเพิ่งยกออกมานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยปั๊มตัวเจลเบาๆค่ะ และค่อยๆยกออกค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เจลในปริมาณที่พอดีค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ควรจะอยู่เหนือระดับน้ำเวลาเรากดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า น้ำเนี่ยจะทำให้ตัวเจลละลายเร็วนะคะ ตัวเจลนี้นะคะจะช่วยให้ห้องน้ำเรานะคะ หอมสะอาดสดชื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ช่วยป้องกันการสะสมของเชื้อโรคที่อยู่ตามขอบชักโครกด้วยนะคะสำหรับตัวเจลนะคะ จะละลายช้าหรือเร็วนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความถี่ของเราที่กดชักโครกด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำที่ชะล้างตัวเจลออกไปด้วยนะคะ แต่แนะนำว่าให้ติด เหนือจากน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวเจลอยู่ได้นานกว่าค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ห้องน้ำหอมสดชื่นค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน myhappyphone นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน myhappyphone เลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ